หน้าเวทีอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันปิดฤดูกาลนะครับ หมอลำเพชรลำเพลินนะครับ เป็นงานเจ้าภาพพร้อมพี่น้องนะครับ แล้วก็เป็นมื้อปิดฤดูกาลนำพี่น้อง <coughs> อีกหนึ่งคลิปครับ ยามมื้อแลงครับ ตอนนี้ก็เวทีเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เหลือติดฉากติดหยังหน่อยหนึ่งเนาะนะครับ ส่วนไฟส่วนจอก็เรียบร้อยไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงม่วนแน่นอน จวดจ้าดแน่นอนนะครับ สถานที่หน้าเวทีนะครับ วันนี้ทีมงานไลฟ์สดก็มาถึงแล้วครับ อาจารย์อันอภิรักษ์ชาแนลพร้อมทีมงานนะครับ วันนี้เครื่องเสียงของน้าไพ ช่างไพมงคลสตูดิโอนะครับ วันนี้เครื่องเสียงนะครับ <coughs> ไลฟ์สดโดยทีมอาจารย์อันอภิรักษ์ชาแนลนะครับ เอา นี่คือด้านหน้าเวทีนะครับ โอ้ เครื่องเสียงช่างไพนะครับ ป๋าแขกก็มามื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังเวทีพี่น้องนะครับ แฟนคลับ FC พี่น้องป้องปายมาแต่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย มาแต่ทางไกลมาฮอดแล้วบ่จังได๋ ปะ ไปเบิ่งกันหลังเวทีนำกัน คลิปนี้นะครับ โอ้ยโธ่ อ้าว พระเอกเล็กมาแล้ว เพิ่งมาเหรอเนี่ย เล็กเอ้ย เล็กครับ พูนมันอ้อมไปพูน นี่ย่างไปเบิ่งทางหลังไปพูน ทางมันมาแต่พูน เข้าไปเบิ่งดู เข้าไปดูข้างหลังนู่น เขามาจากทางนู้นแล้ว พูนเห็นบ่ มาแต่พูนละ พูนน่ะ พูนน่ะ ทางเขาเจ้าย่างไปพูน มันสิมาแต่ทางพูนละ อาด หลังเวทีทำไมคึกคื้นกันเลยวันนี้ ลืมล่ำลืมล่ำเลย ใต้หลังเวที ใต้หลังเวที มิมี่เต้นได้ไหมล่ะ ขาน่ะหายหรือยัง ยังเหรอ โอ้ย ลูกสาวมาแล้ว ลูกแฝดมาแล้ว เอ้า คือนางกบปมอยู่พี่บ่านี่ เอาบ่เงินน่ะ
เอาอยู่
สวัสดีครับแม่ แม่ดวงดาว สวัสดีค่ะ แม่ดวงดาวมาแล้วจ้า มานำกัน
มานำกันไปครับ บ่ได้เข้าสำนักงานหมู่บ้าน
จ้า โอเคครับ โอเคครับ เอามันหมาน มันหมานเนาะมื้อนี้ โอ้ย ผู้ใดหัวแดงๆ เนี่ย ผู้ใดหัวแดงๆ เนี่ย โอ้ย มันเป็นฝรั่ง น้องไฮ น้องไฮ คือได้เฮ็ดผมทรงนี่เนาะ บัดนี้เนาะ ป๊าดโธ่ ลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่ยายจอย ป๊าดโธ่ หุ่นดีกว่าเก่า บ่เห็นแต่ดน
บ่ค่ะ จ่อยกว่าเก่า
นี่ล่ะ นี่ล่ะ คนเฮามันต้องพัฒนาในการจ่อย
เอา
<laughs> คันอ้วนนี่บ่ได้เด้ ผู้หญิงอย่าอ้วน ผู้หญิงเขาเจ้าว่า คันท้วงว่าอ้วนเขาเจ้าเครียด อ่ะ โอเค มันหมานลูก มื้อแลงลูก โอเคค่ะ ใส่ละลูกสาวข่อย โอ้ ลูกสาวข่อยคืออ้วนคักแต่ปีนี้ ใส่ละอีกผู้หนึ่งน่ะ โอ้ย บ่แม่นติ โอ้ อันนี้แม่เพิ่น สวัสดีค่ะ
หวยเลย
ซื้อหวยเลยใช่ไหมมาฮอดก็ขายแต่หวยกันละเฮา
เอามืออื่นก็สิออกแล้วมืออื่น
เอาโชคเอาชัยมาบอกเดี๋ยวท้ายคลิปแล้วจังสิเบิ่งนำ
มืออื่นเฮาก็สิเป็นเศรษฐีแล้วแม่
แต่จะเป็นเศรษฐีนี่บ่ไหนลอตเตอรี่เปิดดูสิ เปิดดูสิลอตเตอรี่น่ะ แม่ค้าลอตเตอรี่บ่ได้มาจากวังสะพุง มาจากเพชรลำเพลินปื๊ดนั่งมาหลายอยู่ตัวนี้
ยังหมากหลายผู้ละใบสองใบ
ผู้ละใบสองใบได้อพี่น้องเด้อ
ไม่ใช่อะ
เดี๋ยวพ่อวุฒิจะเหมาให้อยู่
ไม่ถ้า
พ่อวุฒิจะเหมาให้อยู่
ไม่งั้นเฮาก็กลาง
เอามาไหนที่โอ้ไอเออาโอเออซุปเปอร์ยาวข่อย <laughs> ซุปเปอร์ยาวยาวที่สุดยาวที่สุดในทีมงาน
แต่มัน
เออพูดอ่ะอืดเถอะหุ่นแม่คือโพดแต่ว่า
มันใจให้ห้ามมันหน้าให้
แบ่งไงนะพูดทั้งข้างนั่นแบ่งไง
คันเพิ่นปีกล้องหน้ามึงเฮาก็สามารถอยู่ได้
ใช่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 เอา
ข้างหน้าพี่ให้เลย
อันนี้หลังเวทีนะครับพี่น้อง
เออเอาไปชวนกว่าเลย
หลังเวทีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือคืนกันแน่จักหน่อยพี่สมเกียรติสวัสดีครับ โอ้นึกว่าจะไม่มาแล้ว สมเกียรติวันแมนโชว์เนี่ยนึกว่าจะไม่มาแล้วสมเกียรติวันแมนโชว์ <laughs> เนาะพี่นรินทร์เนาะ
นี่มีแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานใช่ไหมครับวันนี้
แกงเขียวหวานขนมจีน
โอ้
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
ครับผม
สวัสดีครับ
พี่ธนาทิพย์เพิ่นเอาแกงเขียวหวาน
FC เขา
FC
ช่วย
ช่วยนะครับ พี่ธนาทิพย์ก็เลยทำมาให้เนาะพี่เนาะนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วก็ข้าวต้ม
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยข้าวต้ม
น้ำลำไย
โอ้หลายอย่างเลย จะกินแต่น้ำลำไยเหรอผมอะ
เดี๋ยวรอก่อนยัง
กับข้าวต้มนั่นแหละข้าวปุ้นต้องให้แอดดี้กินข้าวปุ้นอ่ะ
ไปไหนมา
โอ้แน่ไม่เสียนผัดหมี่
อันนี้ปรุงเสร็จหรือยังครับ
เอ้บางแนวไม่เสียนนั่นอยู่ตั้งหัวน่ะ
ยัง
เสียนผม อันนี้คือ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ธนาทิพย์นะครับ เอากับข้าวอาหารตามที่ FC เพิ่นซอยมานะครับ
อันนี้อุ่นหรือ
พ่อวุฒิก็มาแล้วนะครับครับผมเอ้าลูกๆกำลังเตรียมจัดชุดจัดอะไรกันพี่น้อง FC ทั้งไกลทั้งไกลมาพี่แล้ว สวัสดีทุกท่านครับ โอ้ปัดเถอะคนขับรถมาแล้วปัดคนขับรถ มาหอดแล้ว แม่โมโมพี่วิทย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแม่ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดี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 ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ โซดาโซดาอย่างเดียวมาเลี้ยงมาเลี้ยงโซดากับพ่อเรามาเลี้ยงนี่เอา <laughs> เอามากันไป ครับผม หลังเวทีนะครับ ก็จะคึกคื้นประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับเนาะ เอา ฮัลโหล พระเอกมิงอะ ใส่ละแม่ยายบัว
ยายบัวผมบ่ได้ไป
ใส่แม่ยายจูนะ แม่ยายจูอยู่ไส
นี่ฮอดยายจูกำลังมา
โทรหาอยู่ว่าหันแม่ยายจู
ใกล้ฮอดแล้วครับ ใกล้ฮอด
โอเค ครับ ครับ
แม่จากแว้งน้อยไอ้
จ้าแม่ สวัสดีครับแม่ทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาดอกมาแต่ลูกไผ่ไงแล้ว
โอ้ แม่ยายบัวบ่มา ครับ
บ่ได้แวะไปครับ
จ้า จ้า
แล้วงาน จ้า จังสิได้เลยเมื่อย
โอเคครับ
ครับ
เอา
ครับ
จอดรถจอดลาซะก่อนจังว่ากันเฮา พาพี่น้องเลาะเบื้องหลังหั่น สวัสดีค่ะ โอ้ ตัวสี
ครับผม
มึงมาหยัง
เอ้า อันไปอยู่พุ่มพวงเขาบ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮะ
อีแม่ครับนี่
เออ สวัสดีครับแม่ครับ ไปอยู่ไสเกาะ
ไปอยู่พุ่มพวงครับ
ไปอยู่พุ่มพวง
เขาบ่รับ
อันรถมอเตอร์ไซค์หน่อยน่ะที่เขาขายน่ะ
เอ้า มันคนละพุ่มพวง เอ้า มันพุ่มพวงขายของ
อ่ะ ก็ไปอยู่มาคือกัน
เออ รถพุ่มพวงอะ
ของอันนั้น
เออ เดี๋ยว ยังนั่งอยู่พุ่น เออ ยังอัน
อันนั้น อันมนุษย์ธรรมเท่านั้นน่ะ
ศูนย์หยังวะติ อัน ท่านเจ้าอยู่ไส ข่อย เออ เพิ่นกูฮู้อยู่ดอกว่ายังมานำอะ กูฮอดงานแล้วว่ะ เอ้ย สะดอก อุ้ย อุ้ย อยู่เพิ่นว่า เพิ่นว่าเหลือใจ เพิ่นบ่ได้มาไลฟ์สด บ่ได้มาถ่ายคลิปก่อนหมู่
สุหมู่สุเว้นก็บ่ถามติ
เออ เพิ่นเหลือใจ เออ สมบ่วะ เอามาฮอดละติหั่น เอามา โอ้ย นำมาอีกแล้ว ลูกสาวข่อยนำมาซื้อเลขอีกแล้ว เอาลูกเอา มันหมาน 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 มันหมาน
จานร้อย
เออ
มา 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 กินข้าว
เอากิน กิน กิน
ได้ตลอดเวลาเด้อพี่น้อง ก่อนเตย ตอนถึงเตย ก่อนเตย
พระเอก พระเอกออกกลับมาแล้ว พระเอกเต้กำลังกางเต็นท์อยู่พี่น้อง
โอ้ เต้นของแท้ด้วย
แม่นเต้นของแท้ เอา กินข้าวกับหยังเนี่ยนี่ เออ เอากิน กินปลาส้ม
แม่ อีแม่ฝากมาให้เจ้าค่ากาแฟเด้อ
เออ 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 เพิ่นทักมาบอกแล้วล่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับ เอา คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดียามมื้อแลง หลังเวทีม่วนซื่นโฮเซลคือเก่าคือเดิมครับ สวัสดีครับ
เอามาเซ็นจาก 800 เนี่ย